สวัสดีค่ะ พบกับดิฉัน chawachawanee และคุณกำลังฟัง Chawable Podcast Podcast ที่จะมาแชร์ประสบการณ์ในต่างแดน และการเรียนภาษาอังกฤษด้วยตนเอง สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Chawable Podcast ค่ะ ใน episode นี้ค่ะ เชาจะมาเล่าประสบการณ์ในช่วงมัธยมของเชาว่าการที่เชาตื่นขึ้นมาตั้งแต่ตีสี่เนี่ย มันทำให้ผลการเรียนของเชาดีขึ้นได้อย่างไรค่ะ คือช่วงมัธยมนะคะ เชามีอยู่ปีนึง เชาเคยโดนย้ายจากห้องเขาเรียกว่าห้องที่แบบเด็กเก่งอะค่ะ ถูกย้ายมาห้องแบบห้องที่แบบเป็นเขาเรียกว่าห้องคลินิก ก็คือจะเป็นห้องเด็กที่ผลการเรียนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แต่ แต่ตอนนั้นเราก็งงกัน เอ๊ะ ทำไมเราโดนย้ายมา อาจจะเป็นเพราะพฤติกรรมมากกว่าผลการเรียน เพราะผลการเรียนตอนนั้นก็เราก็เมนเทนในระดับ ในระดับที่มันโอเคอยู่แล้วอะค่ะ แล้วโดยตอนนั้นเนี่ย ด้วยวัยอะไรเงี้ย ฮอร์โมนมันเปลี่ยน ก็ทำให้หน้าเฉาแบบสิวขึ้น แล้วตอนนั้นคิดว่าตัวเองหน้าตาไม่ดีก็เลยมีความแบบพยายามหาจุดเด่นให้ตัวเองโดยการตั้งใจเรียน เรียนให้เก่ง พูดภาษาอังกฤษให้เก่ง แบบเราต้องโดดเด่นขึ้นมาให้ได้เพื่อกลบปมด้อยเรื่องแบบรูปร่างหน้าตาเราอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าจริงๆตอนนั้นก็ไม่รู้อะไรโดนใจให้คิดแบบนั้น เพราะว่าโตมามันก็ดูดีขึ้นมาเอง <laughs> มั่นใจอะไรเบอร์นั้นนะคะ โอเค แล้ว แล้วเราก็ลองแบบโอเค ถ้าเราอยากผลการเรียนดีขึ้นนะ เราก็ต้องมีการทบทวนบทเรียนที่มากกว่าคนอื่น แล้วเราจะไปทบทวนเวลาไหน เพราะว่าเวลาที่เราอยู่ที่โรงเรียนเนี่ย เราก็นั่งเรียน แล้ว เอ่อ ช่วงพักเราก็นั่งทานข้าว แล้วก็นั่งทำนู่นทำนี่มันก็หมดเวลาแล้ว มันไม่มีเวลาทบทวนบทเรียน ถ้าทบทวนที่บ้านมันก็ได้ประมาณ มันก็ได้ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงแล้ว คือกลับมาบ้านมันก็เริ่มล้าแล้วล่ะค่ะ มันก็แบบมันไม่มีอารมณ์จะทำอะไรแล้ว บางวันทำการบ้านไปเรียนพิเศษอย่างเงี้ย มันก็หมดแรงแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวก็เลยคิดว่า เฮ้ย ถ้าเราตื่นขึ้นมาแต่เช้าเนี่ย มันน่าจะมีเวลาให้เราได้ทบทวนบทเรียนนะคะ แล้ว ชาวก็เลยลองเลยค่ะ ด้วยการตื่นตีสี่ค่ะ แล้วชาวพบว่าตอนเช้า คือมันบรรยากาศมันดีมาก มันเงียบแบบเงียบจริงๆมันเหมาะกับการอ่านหนังสือมากเลยค่ะ คือชาวรู้สึกว่าชาวว่ามีสมาธิแล้วอ่าน แล้วมันไม่วอกแวก อ่านคือแบบ แล้วมันจำเนื้อหาได้นะคะ แล้วพออ่านหนังสือ ชาวจะอ่านถึงประมาณ ตีห้าสี่สิบห้าก็จะเริ่มอาบน้ำแต่งตัวไปโรงเรียน แล้วพอเดินทางไปถึงโรงเรียนเนี่ย ก็ ก็จะไปถึงเร็ว เพราะว่าอาบน้ำแต่งตัวอะไรเสร็จออกจากบ้านตั้งแต่หกโมงครึ่ง เจ็ดโมงกว่าๆก็ถึงโรงเรียนแล้วนะคะ กว่าจะ เอ่อ เริ่มเข้าแถวเคารพธงชาติกัน ก็ทำให้เชามีเวลาช่วงนั้น ช่วงก่อนเคารพธงชาติเนี่ย มีเวลาทบทวนบทเรียนอีกนิดหน่อยนะคะ มี ยังมีเวลาอ่านหนังสือต่อ แล้ว อ่า พอ เรียนเลิกเรียนปุ๊บกลับไปบ้าน ถ้าวันนั้นการบ้านไม่เยอะแบบว่างๆค่ะ ก็จะมีเวลาทบทวนบทเรียนต่อค่ะ แต่ว่าตอนหลังเลิกเรียนจะทบทวนเราจะรู้สึกว่ามันไม่จำแหละ เพราะมันเหนื่อยมาทั้งวันนะคะ แล้วก็จะเช้าก็จะเข้านอนประมาณช่วงสามทุ่มครึ่งค่ะ เพราะว่าสามทุ่มครึ่งคือแบบง่วงมากๆแล้ว นะคะ การที่เช้า อ่านช่วงเช้าเนี่ย เอ้ยมันจำได้เยอะมากนะคะ แล้วพอถึง อันนี้คืออ่านสะสมไปเรื่อยๆนะคะ ยังไม่ถึงวันสอบ แล้วพอถึงช่วงสอบเนี่ย เราก็จะรู้สึกเบา เพราะว่าไม่รู้เป็นเหมือนกันหรือเปล่า ช่วงสอบชอบมีงานเข้ามาเยอะแยะมากมาย ทำให้เราไม่มีเวลาอ่านหนังสือ แต่ด้วยความที่เราอ่านสะสมมาเรื่อยๆเนี่ย มันทำให้ พอถึงช่วงสอบ เราก็แค่ทวนนิดหน่อย มันทำให้เราไม่เหนื่อยมากค่ะ อ่า แล้ว หลังจากนั้นเนี่ย พอจบเทอมนั้น เชาปรากฏว่าเชาสอบได้ที่หนึ่ง อันนี้คือแบบไม่ได้อวดนะคะ คือเชาปกติไม่ได้เป็นเด็กที่แบบสอบได้ที่หนึ่ง ปกติจะได้ประมาณที่สี่ที่ห้าอะไรแบบเนี้ย เออ แต่แบบเป็น เป็นอะไรที่ภาคภูมิใจมาก <laughs> เพราะปกติจะแบบ ไม่ คือไม่เคยได้ที่หนึ่ง แล้วเทอมนั้นแบบ เอ้ย เราทำได้ นะคะ ยังไงก็ ลองดูก็ได้ค่ะ สำหรับน้องๆที่ยังอยู่ในวัยเรียน หรือจะวัยมหาลัยก็แล้วแต่เนี่ย เชารู้สึกว่าอ่านช่วงเช้าอะมันเป็นเวลา prime time คือมันเป็นเวลาที่แบบ ใช้ความเงียบสงบของมันให้เป็นประโยชน์เถอะค่ะ โดยการอ่านหนังสือ ก็หวังว่าเทคนิคการตื่นตีสี่ของเชาจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ยังไงลองไปทำดูได้นะคะ ถ้ามันไม่ work เราก็แค่ ไม่ต้องทำมันต่อ ค่ะ ง่ายๆ สวัสดีขอบคุณที่ติดตามรับฟัง Chawable Podcast นะคะ สวัสดีค่ะ และนี่คือ Chawable Podcast สำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านค่ะที่แวะเข้ามารับฟัง ถ้าคุณชอบ Chawable Podcast นะคะ อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตาม หรือหากท่านมีคำถามสามารถถามคำถามได้ใน Facebook Page Chawable วันนี้ดิฉัน chawachawanee ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ episode หน้านะคะ สวัสดีค่ะ